สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัทแสงทอง ซึ่งเป็นผู้ผลิตสายยางสำหรับงานเกษตรและงานอุตสาหกรรมมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาสายยางใช้ในบ้านนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำสายยางฟ้าเด้งครับผม ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ สี่ หุน ห้า หุน หก หุน ไปจนถึง หนึ่ง นิ้วเลยครับ ท่านไหนใช้เยอะก็ยกม้วนไปเลย ร้อย เมตร หรือท่านไหนใช้น้อยนะครับ แล้วก็มีแบ่งให้ครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรครับ ก็สามารถทักมาหาเราได้เลยครับ ท่านไหนที่ไม่ต้องการสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีเขียว สีส้ม สีเหลืองให้ท่านครับผม สามารถทักเรามาได้เลยครับ สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่ต้องการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองทางเราก็ยินดีครับ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือขนาดใดก็ตาม หรือจะให้เราสกรีนโลโก้ลงบนสายยางเราก็สามารถทำให้ท่านได้ครับ เพียงแค่ติดต่อเรามาตามช่องทางด้านล่างได้เลยครับ